ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ Lake Flight Quarantine Terminal ปิดเที่ยวบินสยอง เรื่องราวทั้งหมดในภาคที่ ห้า เราจะมาอยู่กับพอลล่าและเจนนี่สองสาวสุดสวยประจำสายการบินทรานสกายแอร์โดยทั้งสองคนก็กำลังนั่งแท็กซี่เพื่อตรงไปยังสนามบิน เพราะตอนนี้ทั้งคู่ก็กำลังสายกันมากๆแล้วทำให้พวกเธอต้องมาแต่งตัวบนรถแท็กซี่กันเลย แล้วก่อนที่ทุกคนจะรับชมการสปอยไปมากกว่านี้ ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าสำหรับหนังเรื่องเล็กภาคที่ ห้า มันจะเป็นช่วงเวลาเดียวกับหนังภาคที่ หนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุการณ์คู่ขนานกัน โดยจุดเชื่อมโยงของหนังมันจะค่อยๆบอกเราเอง แถมในช่วงท้ายของภาคที่ ห้า มันยังมีการพูดถึงภาคที่ สอง สาม และ สี่ ด้วยกลับมาที่หนัง พอทั้งสองคนมาถึงยังสนามบิน พวกเธอก็ไม่รอช้ารีบขึ้นเครื่องไปทันทีเพื่อเตรียมตัวทำงาน ไม่นานนักสจวตคนหนึ่งที่ชื่อว่าวิลซี่ เขาก็มาขอยาแก้ปวดหัวจากสาวๆหน่อย เจนนี่ด้วยความเป็นห่วงก็ถามไปว่าคุณเป็นอะไรหรือเปล่า ไอ้วินซี่มันก็บอกว่าคงติดเชื้อมาจากหมาแถวบ้านละมัง ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกมันเป็นอะไร จู่ๆหมาแถวบ้านผมมันก็เพี้ยนมากๆ คงมีโรคติดต่อในสัตว์กันละมัง ซึ่งจากคำพูดนี้ของวิลซี่ เราก็จะสามารถเข้าใจได้ว่าหมาแถวบ้านของวินซี่มันอาจติดเชื้อมาจากหมาในภาคแรกก็เป็นได้ กลับมาที่หนังไม่นานหลังจากนั้นพอกัปตันมาถึง เขาก็สั่งให้ทุกคนไปทำงานกันได้แล้ว ฉากต่อมาตัดไปยังหน้าประตูโซนเช็คอิน เจนนี่เธอก็ได้มาหาเด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่าจอร์โดยเจ้าเด็กหนุ่มพ่อรวยคนนี้เขาก็กำลังโมโห เพราะว่าตนเองนั้นอายุ สิบสอง ปีแล้ว แต่ยังต้องมาใส่สายรัดข้อมือของเด็กอยู่ได้ เจนนี่ก็บอกเพราะหนูเดินทางคนเดียวไง เราถึงต้องให้การดูแลเป็นพิเศษพอขึ้นมาบนเครื่องบิน ทั้งสองสาวก็ช่วยกันพาด็อกเตอร์คิงสันที่เขาเป็นโรคพาร์กินสันมานั่งประจำที่ของตนเอง คนต่อมาคนที่สี่ที่ขึ้นมาบนเครื่องก็คือจีลาฟไอ้หนุ่มอ้วนกลมที่ขึ้นมาก็สั่งเบียร์ก่อนเลยเป็นอย่างแรก คนต่อมาคนที่ห้าชีรา แพทย์สนามที่กำลังเดินทางไปหาแฟนในช่วงวันหยุดยาว คนต่อมาคนที่หกก็คือเฮนรี่ ไอ้หนุ่มหน้ารอที่กำลังพยายามยัดกรงหนูของตน เพื่อใส่เข้าไปในช่องเก็บของให้ได้ ไอ้เจ้าจีราฟพอเห็นมันก็ลุกขึ้นมาช่วยอีกแรง แต่ปรากฏว่ามันก็ยัดไม่เข้าอยู่ดี แถมเจ้าจีราฟมันยังโดนหนูกัดนิ้วไปหนึ่งทีด้วย ทำให้เจนนี่เธอต้องเอาหนูลงไปเก็บที่ชั้นล่างแทน ไม่นานหลังจากนั้นพอเครื่องบินทะยานขึ้นจากรันเวย์ พอลล่าก็ประกาศให้ทุกคนสามารถเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าขึ้นมาทำงานได้เลย เพราะบนเครื่องบินนี้มันมีสัญญาณ ไวไฟ ให้ใช้ด้วยขณะเดียวกันด้านเจนนี่ จู่ๆมันก็มีไอ้ผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเนล เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาคุยเสียงดังมากๆ เจนนี่จึงเข้าไปบอกให้เขาวางโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ แต่เจ้าเนลมันก็ไม่สน ทันใดนั้นเฮนรี่ก็โผล่เข้ามาแย่งโทรศัพท์ออกไปจากมือของเนล ไอ้เนลพอเจอแบบนี้มันก็ด่าเฮนรี่ว่าแกมาเสือกอะไรด้วย เจนนี่ที่เป็นพนักงานก็บอกให้ทั้งคู่ใจเย็นๆลงก่อน ส่วนคุณเฮนรี่ คุณห้ามมายุ่งกับงานของฉันเด็ดขาด เพราะมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณเลยที่ต้องมาทำอะไรแบบนี้ ไอ้เจ้าเฮนรี่พอโดนด่ามันก็เลยขอโทษแล้วกันที่ผมยุ่งอะไรมากเกินไปหน่อยยายเจนนี่พอรู้ว่าตัวเองพูดแรงไปบวกกับว่าเธอเองก็แอบชอบเฮนรี่อยู่หน่อยๆเธอจึงรีบพูดออกไปว่าฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นแต่ยังไงฉันก็ขอบคุณมากๆที่คุณเข้ามาช่วยจากนั้นเจนนี่ก็บอกคุณยายคนหนึ่งให้เอาแมวลงไปเก็บในกระเป๋าด้วยเพราะตามกฎแล้วเราไม่อนุญาตให้ปล่อยสัตว์เลี้ยงออกมาวิ่งเพ่นพ่านพอเสร็จจากคุณยายเจนนี่ก็มาถามจีราฟว่าคุณอยากได้อะไรไหมไอ้เจ้าจีราฟที่ดูอาการไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เขาก็ขอน้ำเย็นๆสักแก้วหน่อยก็ยังดีพอเจนนี่เอาชามาเสิร์ฟให้กับเฮนรี่ซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังดูข่าวที่เกิดขึ้นในหนังภาคที่หนึ่งโดยในเนื้อหาของข่าวก็บอกว่าอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งใน แอล เอ เกิดโรคระบาดเจนนี่พอเห็นข่าวนี้เธอก็บอกว่าโชคดีนะที่เราขึ้นเครื่องออกกันมาก่อนจากนั้นเจนนี่ก็เดินมาดูว่าเจ้าจีราฟยังโอเคอยู่ไหมแต่ทันทีที่เจนนี่เข้าไปปลุกเขาให้ตื่นไอ้เจ้าจีราฟนี่มันก็ดันอ้วกออกมาจนทำให้เจนนี่เธอเลอะอ้วกไปทั้งตัวเจนนี่พอโดนอ้วกเลอะทั้งตัวแบบนี้เธอก็พยายามเก็บอาการแล้วหันไปเรียกให้พอลล่ามาช่วยกันหน่อยไม่นานนักพอลล่าก็ใส่แมสเข้ามาช่วยเช็ดเนื้อเช็ดตัวไอ้เจ้าจีราฟส่วนเจนนี่เธอก็รีบวิ่งไปเช็ดอ้วกที่อยู่บนตัวออกให้หมดเสียก่อนแล้วจู่ๆทันใดนั้นก็มีเสียงตะโกนของพอลล่าดังมาจากด้านหลังแล้วพอเจนนี่หันไปดูปรากฏว่าไอ้อ้วนจีราฟมันก็วิ่งตึงๆพุ่งมา spear ใส่เธอจนล้มจากนั้นมันก็วิ่งไปทุบประตูห้องนักบินพร้อมกับตะโกนบอกให้กัปตันเอาเครื่องลงด้วยพวกผู้โดยสารบนเครื่องที่นำโดยเฮนรี่ก็ต่างพากันเข้าไปช่วยกันกดตัวเจ้าจีราฟเอาไว้ส่วนเจนนี่เธอก็ใช้เชือกรัดแขนของเขาไว้อย่างแน่นเพราะขนาดคนช่วยกัน สี่ห้า คนยังเอาเขาแทบไม่อยู่ไม่กี่นาทีหลังจากนั้นกัปตันก็โทรแจ้งพอลล่าว่าเราต้องลงจอดฉุกเฉินเพราะหากคนที่ชื่อจีราฟเป็นอะไรขึ้นมาพวกเราคงรับผิดชอบไม่ไหวแน่ๆจากนั้นเจนนี่ก็เดินไปบอกผู้โดยสารให้ก้มตัวลงแล้วใช้มือกดคอของตัวเองเอาไว้พอทุกคนทำตามกันหมดแม่สองสาวก็ช่วยกันอุ้มจีราฟขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้แต่จู่ๆทันใดนั้นไอ้เจ้าจีราฟมันก็กลายร่างเป็นซอมบี้แล้วพุ่งเข้าไปกัดจมูกของพอลลี่ทะลุแมสจนเลือดสาดกระจายเฮนรี่พอเห็นก็ช่วยกันกับแพสตันผลักไอ้เจ้าจีราฟนี่ไปขังไว้ในห้องน้ำส่วนด้านกัปตันพอเขาลงจอดเครื่องบินได้กัปตันก็รีบติดต่อไปที่หอควบคุมทันทีแต่พอติดต่อไปที่หอควบคุมพวกเขากลับไปให้เครื่องบินลำนี้เทียบท่าซะอย่างนั้นขณะเดียวกันด้านพอลล่าชีราที่เป็นหมอสนามก็ช่วยห้ามเลือดให้กับพอลล่าเพราะดูเหมือนเวลาของเธอคงเหลือน้อยเต็มทีถ้าไม่รีบพาไปโรงพยาบาลละก็งานนี้พอลล่าเธอไม่รอดแน่ๆกลับมาที่ด้านกัปตันเขาก็กำลังโวยวายใส่หอควบคุมว่าทำไมถึงไม่แจ้งประตูที่จะให้จอดมาสักทีไอ้เจ้าวิลซี่มันก็บอกให้ขับเข้าประตูนั้นเลยที่มันเปิดทิ้งเอาไว้นั่นแหละกัปตันที่ตอนนี้เริ่มลนไปแล้วเขาก็ขับเข้าไปเทียบท่าทันทีจังหวะนี้จะประตูไหนก็ช่างเถอะขอให้รีบพาคนเจ็บออกไปให้ได้ก่อนก็พอแล้ว แล้วพอพวกเขาเปิดประตูเครื่องบิน ไอ้หนุ่มยกกระเป๋าคนหนึ่งที่ชื่อเอ็ดดี้ก็เข้ามาบอกว่าพวกคุณจะจอดตรงนี้ไม่ได้ ประตูนี้มันไม่ใช่สายการบินของคุณ แต่คนบนเครื่องก็ไม่สนแล้วพากันวิ่งกรูออกไป เอ็ดดี้พอเจอแบบนี้เขาก็พยายามขวางทุกคนเอาไว้ แต่พอเห็นว่ามันมีคนบาดเจ็บมาด้วย เอ็ดดี้ก็ยินดีปล่อยให้ทุกคนผ่านมาได้ แต่พอทุกคนวิ่งมาถึงประตู ปรากฏว่าทางเชื่อมหลักมันก็ถูกล็อกไว้จากด้านนอก เอ็ดดี้จึงพยายามวิทยุหาเพื่อนให้เขาเปิดประตูให้หน่อย แต่เพื่อนของเอ็ดดี้เขาก็ไม่ตอบวิทยุกลับมาเลยขณะเดียวกันด้านกัปตันและวินซี่ทั้งคู่ก็บอกให้เจนนี่พาทุกคนออกไปให้ได้ ส่วนเขาจะดันประตูนี่เอาไว้ให้ เพราะดูเหมือนจีราฟเขาคงเป็นโรคอะไรที่ร้ายแรงมากแน่ๆฉากต่อมาตัดไปยังโรงเก็บของเหลือใช้ที่อยู่ด้านหลัง เอ็ดดี้เขาก็นำทุกคนเดินมาจนถึงชั้นรันเวย์ แต่พอจะเปิดประตูออก ปรากฏว่าประตูบานนี้มันก็ดันโดนล็อกเอาไว้ เอ็ดดี้พอเจอแบบนี้มันก็งงมากๆ เพราะเขาทำงานอยู่ที่นี่มาตั้งหลายปี ประตูบานนี้มันไม่เคยล็อกเลยสักครั้ง แล้วพอเดินไปดูที่ประตูเหล็กม้วน เอ็ดดี้ก็รู้เลยว่าคนข้างนอกตั้งใจขังพวกเราเอาไว้ ขนาดรหัสผ่านของผมเองก็ยังใช้ไม่ได้ พวกผู้โดยสารก็งงว่าเขาทำแบบนี้ได้ยังไงกัน ไอ้เจ้าเอ็ดดี้มันก็บอกว่าคุณลองดูกล้องด้านบนนั้นสิ คนพวกนั้นเขาจ้องมองเราอยู่ตลอดเวลาแหละ เจนนี่เลยถามว่าแล้วทำไมเขาถึงต้องขังพวกเราด้วยล่ะ เอ็ดดี้เขาก็บอกผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมเป็นแค่คนยกกระเป๋านะ พวกคุณจะมาถามจากผมเพื่อให้ได้อะไร ท่ามกลางความไม่พอใจของผู้โดยสารทุกคน เจนนี่เธอก็ส่งสัญญาณบอกให้ทุกคนเงียบก่อน ข้างนอกนั่นใช่เสียงรถตำรวจใช่ไหม อีป้าเลี้ยงแมวพอรู้ว่ากำลังมีรถตำรวจมา เธอก็ดีใจมากๆที่จะได้ออกไปจากที่นี่สักที แต่ทว่าพอจอร์จกับเจนนี่ปีนขึ้นไปดูผ่านทางช่องหน้าต่าง ปรากฏว่าข้างนอกนั่นมันยังกับกองทัพที่พร้อมจะถล่มตึกหลังนี้เลย แถมพวกทหารยังเอาแผ่นพลาสติกหนาๆมาปิดตามช่องต่างๆที่อยู่ด้านนอกทั้งหมดอีกด้วย จากนั้นเอ็ดดี้เขาก็เข้ามาบอกเจนนี่ว่าผมโทรหาตำรวจแล้ว พวกเขาไม่เห็นรู้เรื่องที่มันเกิดขึ้นที่นี่เลย แล้วพอทุกคนไม่รู้ว่าจะทำยังไงกันต่อ พวกผู้โดยสารทุกคนก็เข้ามาต่อว่าเจนนี่ พยายามถามหาความรับผิดชอบจากสายการบิน เจนนี่พอโดนด่าเธอก็บอกว่าขอโทษด้วย แล้วจู่ๆทันใดนั้นชีราก็เดินเข้ามาบอกว่ายังไงเราก็ต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ เพราะว่าพอลล่าเธอเสียเลือดไปเยอะมากๆ ถ้าออกไปไม่ได้เพื่อนเธอไม่รอดแน่ เจนนี่ที่กำลังสับสนจึงถามไปว่ามันพอมีทางเลือกอื่นบ้างไหมล่ะ ชีราเธอก็บอกว่าถ้าเกิดเอาชุดปฐมพยาบาลของฉันที่อยู่ใต้เครื่องบินมาได้ มันอาจช่วยยื้อชีวิตพอลล่าได้ไม่มากก็น้อยแหละ แต่ทว่าเจ้าเอ็ดดี้ก็บอกมันต้องมุดไปจากใต้เครื่องบิน แค่พวกเราจะออกไปจากที่นี่ยังทำกันไม่ได้เลย เจนนี่พอได้ฟังแบบนั้นก็บอกทำได้สิ เราสามารถลงไปจากห้องชั้นโดยสารด้านบนได้ ตรงนั้นมันมีประตูที่ซ่อนอยู่ใต้พรมด้วย พวกผู้ชายพอรู้ว่าเจนนี่จะเสี่ยงกลับไปที่เครื่องบิน พวกเขาทุกคนก็จะขอไปด้วย พอทั้งห้าคนเดินมาได้สักพักจู่ๆไฟในอาคารก็ดับลง เหลือแค่แสงไฟเล็กน้อยที่ส่องเข้ามาจากด้านนอก พอกลับมาถึงที่ประตูเครื่องบิน ปรากฏว่ากัปตันกับเวนซี่ก็หายตัวไปแล้ว เจนนี่ก็พยายามกระซิบหาทั้งคู่ แต่มันก็ไม่มีใครตอบกลับเธอมาเลย พอเปิดประตูห้องน้ำสิ่งที่เจอก็ทำให้ทั้งห้าคนถึงกับสะดุ้ง เพราะห้องน้ำนี่มันเต็มไปด้วยเลือดจำนวนมาก ซึ่งไม่บอกก็รู้ว่าต้องเป็นของจีราฟกับพวกกัปตันแน่ๆ ทันใดนั้นด็อกเตอร์คิงตันก็โผล่ขึ้นมาจากที่นั่ง เอ็ดดี้พอเห็นคนที่ยังอยู่ เขาก็ถามด็อกเตอร์ไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ แต่เพราะคิงตันเขาพูดไม่ได้ทำให้ด็อกเตอร์ไม่สามารถบอกได้ว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น จากนั้นเอ็ดดี้ก็กรีดพรมเพื่อเปิดประตูที่ซ่อนอยู่ด้านล่างขึ้นมา โดยคนที่ลงไปหากระเป๋าของชีราก็มีเอ็ดดี้ เจนนี่ เฮนรี่ และเนล ทั้งสี่คนก็ลงไปเพื่อหาอุปกรณ์ปฐมพยาบาลของชีรา ส่วนเจ้าเพรตันเขาก็คอยดูลาดลาวอยู่ข้างบนให้ หาไปหามาเจนนี่ก็ไปเจอกรงหนูของเฮนรี่ ที่ตอนนี้หนูที่อยู่ข้างในมันหายไปแล้ว ส่วนเจ้าเนลมันก็หยิบปืนที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋าออกมา ไม่นานนักเจนนี่ก็หากระเป๋าของชีราเจอ แต่พอเธอกลับขึ้นมาด้านบน เจนนี่ก็หาเพรตันกับด็อกเตอร์ไม่เจอ แต่เธอกลับเจอวินซี่ ที่ตอนนี้เขากลายเป็นซอมบี้คลานอยู่ตรงท้ายเครื่อง พอหันกลับมามองด้านหลัง ปรากฏว่าไอ้เจ้ากัปตันมันก็มาน้ำลายยืดอยู่ตรงหน้าเธอเต็มๆ เจนนี่ไม่ทันจะได้กรีดร้องออกมาเสียด้วยซ้ำ เธอก็ถูกกัปตันดึงหายขึ้นไปด้านบนทันที ไอ้พวกผู้ชายพอเห็นก็รีบขึ้นมาช่วย ซึ่งนับว่าโชคดีมากที่เนียวมีปืนทำให้ทั้งสี่คนรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด แล้วพอทั้งสี่คนจะวิ่งออกไปจากเครื่อง พวกเขาก็มาเจอด็อกเตอร์คิงตันที่ยังไม่โดนกัดนอนหมดสติอยู่ที่พื้น แต่เจ้าเพรตันเขาก็มีรอด เพราะพี่แกโดนกัดเข้าที่คอเลยเต็มๆ แล้วในระหว่างที่พวกผู้ชายกำลังช่วยด็อกเตอร์กลับขึ้นมานั่งบนรถเข็น เจนนี่ก็ได้ไปเจอเมียของด็อกเตอร์ที่หล่อนพุ่งเข้ามาจะแดกเธอให้ได้ แต่พวกผู้ชายก็ช่วยกันดึงเธอออกมาได้ทัน แล้วช่วยกันปิดประตูเอาไว้เพื่อไม่ให้เธอออกมา พอทั้งสี่คนกลับมาหาทุกคนได้สำเร็จ เจนนี่ก็รีบเอาชุดปฐมพยาบาลให้กับชีรา ส่วนเนลมันก็อธิบายให้ทุกคนฟังว่าทุกคนที่โดนกัดจะกลายเป็นพวกของมัน บนเครื่องบินตอนนี้ทั้งกัปตันและคนอื่นๆ ไม่มีใครรอดเลยสักคน หลายนาทีต่อมาหลังจากทุกคนพักหายใจกันเสร็จ เจนนี่เธอก็เดินถือไฟฉายออกไปลาดตระเวนดูรอบๆ แล้วนั่นก็ทำให้เธอได้เจอกับรอยหยดเลือดที่มันนำทางมาจนเจอเฮนรี่กับเอ็ดดี้ โดยทางคู่ก็บอกว่าเราต้องขังผู้ติดเชื้อเอาไว้ที่ห้องฝั่งโน้น แค่นี้พวกมันก็ออกมาหาเราไม่ได้แล้วพอทั้งสามคนกลับเข้ามาในกลุ่ม เจนนี่เธอก็เรียกทุกคนให้มาประชุมกันหน่อย เพราะตอนนี้กัปตันของเราตายไปแล้ว แล้วเราก็ไม่รู้ว่าพวกคนข้างนอกนั่นจะปล่อยให้เราออกไปตอนไหน แต่สิ่งที่พวกเรารู้อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดโดนกัดเราก็จะติดเชื้อ เอ็ดดี้พอได้ฟังแบบนั้นมันก็ถามว่าเหมือนกับพิษสุนัขบ้ามิล่ะ ชีล่าเธอก็บอกไม่ใช่ เพราะพิษสุนัขบ้ามันใช้เวลาตั้งสองอาทิตย์ กว่าอาการของผู้ป่วยจะปรากฏแต่นี่เพียงแค่ไม่กี่นาที คนพวกนี้ก็กลายเป็นตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้แล้ว เจนนี่ที่กำลังคิดก็บอกเดี๋ยวก่อนนะ ก่อนหน้านี้ฉันเห็นเฮนรี่ดูข่าวในทีวี ในข่าวบอกว่ามีการกักตัวผู้ติดเชื้อไว้ในอพาร์ตเมนต์ที่ แอล เอ แล้วพวกเราก็ขึ้นเครื่องมาจาก แอล เอ ด้วย ถ้าเกิดให้เดามันอาจเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์นั่นก็ได้ และจู่ๆทันใดนั้นในระหว่างที่ทุกคนกำลังคุยกันอยู่ เจ้าหนูของเฮนรี่ก็กระโดดลงมากัดหัวคิงตันไปหนึ่งที เด็กชายจอร์จที่อยู่ใกล้สุดจึงเข้าไปตบมันออกจากหัวของด็อกเตอร์ ส่วนเอ็ดดี้กับเฮนรี่ทั้งสองคนก็ช่วยกันจับหนูยัดใส่ลงไปในถัง พอทุกอย่างสงบลง พวกผู้ชายก็ช่วยกันยกด็อกเตอร์ขึ้นมา แล้วนำเขาไปขังไว้ในห้องที่มีโซ่ล็อกอย่างแน่นหนา เพราะถ้าเขาโดนกัดไปแล้ว ด็อกเตอร์เองก็อาจกลายเป็นพวกมันไปด้วย จากนั้นเอ็ดดี้ก็เรียกทุกคนให้มาดูไอ้หนูตัวนี้หน่อย พอดีว่าเขาเห็นที่ขามันมีป้ายอะไรติดอยู่ด้วย ชีล่าพอเห็นก็บอกนี่มันหนูในห้องแลบทดลองนี่ แล้วมันขึ้นเครื่องบินมาได้ยังไง ไอ้จอร์จมันก็บอกว่าลองถามเฮนรี่ดูสิ เขานั่นแหละคือเจ้าของของหนูตัวนี้ ไอ้เจ้าเฮนรี่มันก็บอกไม่ใช่ เพราะหนูของเขาเป็นแค่หนูแฮมสเตอร์ แต่จอร์จก็บอกอย่ามาแถ ก่อนหน้านี้ผมเห็นนะว่าไอ้หนูในกรงนั่นมันก็คือหนูตัวนี้แหละ เจนนี่พอได้ฟังทั้งสองคนเถียงกันก็บอกพอก่อนพอก่อน เฮนรี่ คุณมาคุยกับฉันสักแป๊บหน่อยได้ไหม จากนั้นเจนนี่ก็เรียกเฮนรี่ให้มาคุยกันเป็นการส่วนตัว พอทั้งสองคนอยู่ด้วยกัน ไอ้เจ้าเฮนรี่มันก็ตีหน้าเศร้าแล้วบอกไปว่าที่จอร์จพูดมันไม่เป็นความจริงเลยยายเจนนี่ที่แอบชอบเฮนรี่อยู่ก็เชื่อ แถมเธอยังเข้าไปกอดเฮนรี่อีกด้วย แต่แล้วท่ามกลางความสุขของทั้งคู่ จู่ๆไอ้เจ้าจีราฟมันก็วิ่งตึงตังเข้ามาใส่ทั้งคู่อย่างเร็ว ทำให้ทั้งสองคนที่ไม่ทันตั้งตัวถูกผลักจนกระเด็น แต่ทันใดนั้นเอ็ดดี้ก็เข้ามาใช้สายไฟรั้งมันไว้ได้ทัน ทำให้ทั้งสองคนรอดตายมาได้อีกครั้ง หลังจากจัดการเจ้าจีราฟได้ เพื่อนของเอ็ดดี้ก็วิทยุเข้ามาบอกว่า เดี๋ยวพวก ซี ดี ซี จะเข้าไปแล้ว ขอให้พวกนายอย่าแตกตื่นแล้วทำตามที่เขาบอกด้วย ทุกคนพอรู้ว่า ซี ดี ซี กำลังจะเข้ามา แต่ละคนก็ดูมีความหวังขึ้นมาทันที แล้วในระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่เข้ามา เจนนี่ก็เข้าไปบอกจอร์จว่า คราวหน้าอย่าใส่ร้ายเฮนรี่แบบนั้นอีก เจ้าจอร์จมันก็บอกว่าที่คุณเชื่อเขา ก็เพราะว่าคุณชอบเฮนรี่ต่างหากไม่นานนักพอเจ้าหน้าที่ ซี ดี ซี เข้ามา ไอ้พวกนี้มันก็ใช้ปืนบังคับให้เนลส่งปืนมาซา แล้วช่วยไปเอาตัวพวกที่โดนกัดออกมารับวัคซีนด้วย รวมถึงทุกคนที่อยากออกไปจากที่นี่ ก็ต้องมารับยาตัวนี้ด้วยเหมือนกัน แต่จู่ๆทันใดนั้น ไอ้แมวตัวนี้มันก็หันมากัดหน้าเจ้านายของตัวเอง พวก ซี ดี ซี พอเห็นก็ช่วยกันยิงแมวที่วิ่งหายเข้าไปในตู้เก็บของ แต่เรื่องวุ่นวายมันก็ยังไม่จบลง เมื่อด็อกเตอร์คลินตันที่กลายร่างเป็นซอมบี้ เขาลุกขึ้นมาแดกคอพวก ซี ดี ซี จนขาดไอ้พวก ซี ดี ซี พอรู้ว่าตัวเองรับมือไม่ไหวแล้ว พวกมันก็พยายามเปิดประตูเพื่อออกไปจากที่นี่ แต่กลายเป็นว่าคนข้างนอกก็ไม่ยอมให้ใครออกไปทั้งนั้น ทำให้พวก ซี ดี ซี เหล่านี้สาดกระสุนยิงอัดใส่ประตูแล้วพากันวิ่งออกไป ไอ้เจ้าตอเรสแฟนของมีอามันก็วิ่งตามพวก ซี ดี ซี ไปด้วย แต่ไม่ทันจะได้ออกไปไหนไกล พวกเขาที่วิ่งออกไปก็ถูกยิงตายหมดเลยไม่มีเหลือ แต่เจ้าเอ็ดดี้ก็สามารถช่วย ซี ดี ซี คนหนึ่งกลับเข้ามาได้ มีอาพอเห็นแฟนโดนยิงต่อหน้าเธอก็รู้สึกเสียใจมากๆ แต่ทว่าพวกเขาก็ไม่มีเวลามานั่งไว้อาลัยให้แก่คนที่จากไป เมื่อจู่ๆดันมีเสียงร้องคำรามของพวกผู้ติดเชื้อดังมาจากเครื่องบิน เจนนี่เลยตะโกนบอกให้ทุกคนวิ่งเข้าไปหลบในตู้คอนเทนเนอร์เร็วเข้า แต่พอทุกคนขึ้นมาได้ ไอเนียวที่ไม่รู้เหมือนกันว่าไปติดเชื้อมาตอนไหน เขาก็บอกรักภรรยาของตนเป็นครั้งสุดท้าย ส่วนเจนนี่ก็บอกให้ภรรยาของเนลขึ้นมาเร็วเข้า สามีของคุณไม่รอดแล้วล่ะ แต่ผู้เป็นภรรยาก็ไม่อาจทิ้งสามีไปได้ ทำให้เธอโดนแดกไปด้วยอีกคน พอทุกคนเข้ามาหลบอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ ไอ้เจ้าเฮนรี่มันก็ใช้ปืนบังคับบอกให้เจ้าหน้าที่ ซี ดี ซี แกรู้อะไรบ้างก็รีบพูดออกมาซะ ไอ้พี่ชุดเทามันก็บอกว่าเขานั้นไม่ใช่ ซี ดี ซี หรอก แต่เราเป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่อต้านการก่อการร้ายด้วยอาวุธชีวภาพ ส่วนเรื่องของไวรัสนี่ ต้นตอมันอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งที่อยู่ใน แอล เอ ไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ เจ้าหน้าที่ของเราเข้าไปเจอห้องแลบที่ถูกซ่อนไว้ชั้นบน พวกมันสร้างไวรัสนี้ขึ้นมาแล้วก็กำลังหาทางรักษา แต่เราก็ได้เจอคนที่รอดมาจากตึกหลังนั้นด้วย ส่วนเรื่องของพวกคุณ ทางเรามีการตรวจสอบว่ามีหนูทดลองตัวหนึ่งขึ้นมาบนเครื่องบินด้วย พูดไปพูดมาไอพี่เสื้อเทามันก็แย่งปืนไปจากเฮนรี่ พร้อมกับลั่นไกกรอกปากของตัวเองตายไปอีกคน เจนนี่พอเห็นว่าพี่เสื้อเทาดันตายไปเสียแล้ว เธอก็เริ่มสติแตกเพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อดี แต่เจ้าเอ็ดดี้มันก็บอกว่าในตึกหลังข้างๆที่กำลังมีการปรับปรุง ผมเคยได้ยินว่ามันมีท่อระบายน้ำที่เชื่อมกับด้านนอกสนามบินอยู่ด้วย แต่การที่เราจะไปยังท่อน้ำได้ คือเราต้องหาแบบแปลนให้เจอก่อน และจู่ๆทันใดนั้นก็มีผู้ติดเชื้อคนหนึ่ง มันยื่นแขนลงมากระชากเอ็ดดี้ขึ้นไปจากด้านบน ไอ้เจ้าเฮนรี่พอเห็นมันก็หยิบปืนขึ้นมาลั่นไกไปหนึ่งนัดแต่ปรากฏว่าลูกกระสุนมันก็ดันหมดซะอย่างนั้น เอ็ดดี้เลยตะโกนบอกให้ใครก็ได้กดปุ่มสีเขียวตรงผนังนั้นด้วย จอที่ตั้งสติได้ไวก็รีบกดปุ่มตรงผนังทันที แล้วนั่นก็ทำให้ผู้ติดเชื้อคนดังกล่าว ถูกเหล็กด้านบนบดอัดจนไม่เหลือซากพอออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์ เอ็ดดี้เขาก็พาทุกคนวิ่งตรงไปยังห้องของเจ้าหน้าที่ ซึ่งคาดว่าที่นั่นน่าจะมีแบบแปลนของอาคารหลังนี้อยู่ด้วย แต่ไม่ทันจะได้ไปไหนไกล เจนนี่เธอก็หาเฮนรี่ไม่เจอ เอ็ดดี้ก็บอกช่างหัวมันเถอะ เราต้องรีบไปกันแล้ว ขณะเดียวกันด้านเฮนรี่ ไอหมอนี่มันก็แอบมาหยิบลูกกระสุนปืนจากกระเป๋าของเนลเพิ่ม กลับมาที่เจนนี่ จู่ๆพอลล่าเพื่อนสาวของเธอก็โผล่มายืนขวางอยู่ตรงหน้าเจนนี่พอเห็นเพื่อนติดเชื้อไปแล้วเธอก็ร้องไห้เสียใจมากๆแล้วเพื่อไม่ให้พอลล่าต้องทรมานนานเจนนี่จึงใช้แฉลงฟาดใส่พอลล่าจนเธอกระเด็นตกลงไปตายด้านล่างอย่างเงียบสงบฉากต่อมาตัดไปยังห้องเก็บเอกสารของเจ้าหน้าที่เอ็ดดี้เขาก็บอกให้ทุกคนช่วยกันหาแบบแปลนท่อระบายน้ำให้เจอแต่จอร์จเขาก็ไม่คิดที่จะช่วยหาแบบแปลนที่ว่าเพราะตอนนี้จอร์จเขากำลังค้นดูกระเป๋าของเฮนรี่ที่ขโมยมาก่อนหน้าแล้วพอเจนนี่มาเห็นเธอก็ต่อว่าจอร์จใหญ่เลยว่าทำไมถึงขโมยของเฮนรี่มาแบบนี้แต่พอทั้งคู่เห็นของที่อยู่ในกระเป๋าก็ถึงกับอึ้งเพราะเอกสารในกระเป๋าของเฮนรี่มันมีการพูดถึงไวรัสนี่อยู่ด้วยขณะเดียวกันด้านเอ็ดดี้หลังจากที่เขาหาแบบแปลนท่อระบายน้ำเจอแล้วเขาก็เรียกทุกคนให้มาดูทางเหล่านี้ด้วยแต่ทว่าจู่ๆทันใดนั้นไอ้เจ้าเนลกับเมียของมันก็กระโดดลงมาน้ำลายยืดใส่ทั้งสี่คนแน่นอนว่าทั้งสี่คนที่อยู่ตรงกลางก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากเพราะตอนนี้ดูท่าพวกเขาคงหนีไม่รอดแน่แต่จู่ๆทันใดนั้นไอ้เจ้าเฮนรี่มันก็โผล่ออกมาพี่แกใช้ปืนยิงเก็บหัวทั้งคู่ได้อย่างช่ำชองแล้วในจังหวะที่เฮนรี่กระโดดลงมาหาทุกคนไอ้เจ้าเอ็ดดี้มันก็หันไปเห็นรอยแผลที่เฮนรี่โดนกัดตรงท้องแต่จอร์จก็บอกว่าเขาไม่เป็นอะไรหรอกเพราะผมเจอยาต้านไวรัสในกระเป๋าของเขานี่ไงไอเฮนรี่ก็บอกจอร์จให้ส่งมาซะส่งมาเดี๋ยวนี้ถ้านายไม่อยากตายแต่ทว่าเอ็ดดี้เขาก็ไม่ยอมที่แท้เป็นแกเองสินะที่เป็นต้นตอของเรื่องบ้าๆนี่พูดจบเอ็ดดี้มันก็พุ่งเข้าไปชกใส่เฮนรี่แต่ทว่าไม่ทันจะได้ต่อยเลยสักหมัดไอ้เจ้าเอ็ดดี้มันก็โดนยิงตายไปซะอย่างนั้นหลังจากจัดการเอ็ดดี้ลงได้เฮนรี่มันก็ดูดเอาเลือดที่อยู่ตรงแผลเข้าไปเก็บในหลอดฉีดยาจากนั้นมันก็เอาเลือดดังกล่าวไปผสมกับยาต้านไวรัสพอคลุกเคล้ากันเสร็จไอ้หมอนี่มันก็ฉีดวัคซีนเข้าไปในตาของตัวเองเพื่อให้สมองของเขานั้นไม่โดนไวรัสเข้าครอบงำได้หลังจากฉีดยาเสร็จไอ้เฮนรี่มันก็เล่าว่าสาเหตุที่เขาทำแบบนี้เพราะพวกมนุษย์โลกทุกวันนี้มันมีมากเกินไปเพราะแบบนี้ไงถึงต้องกำจัดทิ้งซะบ้างแต่จอร์จก็เถียงว่ามันไม่ถูกต้องคุณไม่มีสิทธิ์มากำหนดว่าใครจะอยู่หรือใครจะตายไอเฮนรี่พอโดนเด็กน้อยด่าเขาก็บอกว่านายเป็นเด็กที่ฉลาดนะจอร์จงั้นนายไปกับฉันดีกว่าสักวันนายต้องเป็นผู้นำในองค์กรเราได้แน่พูดจบเฮนรี่มันก็ดึงตัวจอร์จไปเพื่อตกลงไปยังทางท่อระบายน้ำเจนนี่พอเห็นจอร์จโดนลักพาตัวไปต่อหน้าเธอก็พยายามเข้าไปช่วยแต่หล่อนก็โดนไอ้ชั่วเฮนรี่ใช้ปืนฟาดหน้าไปหนึ่งทีจนล้มลงพอจอร์จกับเฮนรี่ออกไปกันแล้วเจนนี่เธอก็รู้สึกเสียใจมากๆแต่ชีราก็พยายามพูดให้เธอกลับมามีสติอีกครั้งอย่าลืมนะว่าเราต้องไปช่วยจอร์จให้ได้จากนั้นทั้งสองคนก็แยกกันไปหาจอร์จเพราะตอนนี้แผนผังของท่อระบายน้ำไอ้เจ้าเฮนรี่มันก็ดันเสือกเอาไปด้วยแล้วหลังจากที่ทั้งสองคนแยกกันเจนนี่เธอก็ถูกผู้ติดเชื้อคนหนึ่งวิ่งไล่บนสะพานส่งกระเป๋า แต่ก็ยังดีที่เธอหนีรอดมาได้ พอลงไปถึงด้านล่างเพื่อเข้าไปยังอาคารอีกฝั่ง ปรากฏว่าพวกผู้ติดเชื้อก็มายืนดักรอไว้อยู่เพียบ เจนนี่จึงค่อยๆคลานไปให้เงียบที่สุด แต่จู่ๆทันใดนั้นชีร่าก็โผล่เข้ามาพร้อมกับกล้องจับความร้อน เจนนี่เธอก็ถามว่าไปเอากล้องนี้มาจากที่ไหนกัน ชีร่าเธอก็บอกว่าของพวก ซี ดี ซี ทำตกเอาไว้น่ะ เธอรับกล้องนี้ไปซะ แล้วรีบตามจอร์จไปให้ทัน เจนนี่พอได้ฟังแบบนี้เธอก็ถามว่าแล้วทำไมเราไม่ไปด้วยกันล่ะ ชีร่าเธอก็บอกว่าฉันโดนกัดไปแล้ว ฉะนั้นเดี๋ยวฉันจะไปล่อพวกมันให้เอง พูดจบชีร่าก็ออกไปวิ่งล่อพวกผู้ติดเชื้อให้มาลุมแดกตัวเอง เจนนี่ที่มองผ่านกล้องความร้อน เธอก็พยายามกลั้นเสียงสะอื้นไว้เพื่อไม่ให้พวกมันได้ยิน จากนั้นเจนนี่ เธอก็มุดเข้าไปในช่องผนังที่เฮนรี่กับจอร์จพากันเข้าไปก่อนหน้า พอเดินตามทางมาเรื่อยๆ เธอก็ได้เจอเสื้อของเฮนรี่ที่ถูกถอดทิ้งเอาไว้ แล้วพอก้มลงไปมองที่ท่อน้ำด้านล่าง เธอก็เห็นจอร์จนั่งตัวงออยู่ในความมืด ไอ้จอร์จพอรู้ว่าเจนนี่อยู่ด้านบน เขาก็กระซิบบอกว่าอย่าลงมาที่นี่ ยาต้านไวรัสของเฮนรี่มันไม่ได้ผล เขาไม่ใช่คนอีกต่อไปแล้ว แต่ทว่ายายเจนนี่ก็ไม่สนคำเตือนของจอร์จ เธอรีบไต่บันไดลงมาเพื่อเช็คดูว่าจอร์จยังสบายดีอยู่หรือไม่ แต่จู่ๆทันใดนั้นก็มีหยดเลือดตกลงมาใส่เลนส์กล้องของเจนนี่ พอเธอเช็ดหยดเลือดออก ไอ้เจ้าเฮนรี่ที่ตอนนี้ติดเชื้อไปแล้ว มันก็พุ่งเข้ามากระแทกใส่เจนนี่จนล้ม ยายเจนนี่ก็พยายามสู้สุดชีวิต โดยการใช้แขนอันเปราะบางต้านทานเอาไว้ ส่วนจอร์จก็พยายามคลำหากล้องความร้อนขึ้นมาใส่ แล้วจากนั้นเขาก็หยิบปืนของเฮนรี่ขึ้นมาลั่นไกไปสามนัดเต็มๆ หลังจากจัดการเจ้าเฮนรี่ได้ เจนนี่ก็หยิบท่อนเหล็กขึ้นมาฟาดใส่ไอ้ชั่วนี่ซ้ำไปอีกหลายที แต่เหมือนโชคชะตาก็จะไม่ให้ทั้งสองคนได้มีเวลาพักหายใจกันเลย เมื่อจู่ๆพวกทหารที่อยู่ด้านนอก พวกนั้นเริ่มปาระเบิดอัดเข้ามาใส่ในตัวอาคาร ซึ่งในฉากนี้ของหนัง มันก็จะไปตรงในเนื้อหาของภาคที่สี่ ที่มีการใช้ระเบิดเพื่อทำลายอพาร์ตเมนต์หลังนั้น กลับมาที่หนัง น้องจอร์จพอเห็นว่ารอบๆตัวเต็มไปด้วยเปลวไฟ เขาก็รู้สึกท้อแท้เป็นอย่างมาก แถมบานประตูที่เชื่อมกับท่อระบายน้ำดันโดนปิดล็อกไว้อีก แต่ทว่าเจนนี่ก็ยังไม่ยอมแพ้ เธอใช้เรี่ยวแรงที่มีทั้งหมดเตะอัดแผ่นเหล็กจนสามารถพังประตูเข้าไปได้ แต่จอร์จเขาก็ไม่กล้าเข้าไปเพราะในนี้มันมืดมากๆ เจนนี่เธอก็บอกว่าเราไม่มีทางเลือกกันแล้ว ถ้าไม่เข้าไปเราก็ต้องโดนไฟคอกตายแน่ๆ ใส่แว่นนี้ซะ แล้วช่วยนำทางให้ฉันด้วย หลายนาทีต่อมาหลังจากทั้งคู่คลานตามรูมาเรื่อยๆ เจนนี่เธอก็เริ่มเก็บอาการเอาไว้ไม่ไหว เพราะตอนที่สู้กับเฮนรี่เมื่อกี้ เธอนั้นโดนกัดมาด้วย แต่จอร์จเขาก็บอกให้เจนนี่อดทนเอาไว้ ไปให้ถึงอีกฝั่งเดียวพวกเราก็รอดกันแล้ว แต่ทว่าเจนนี่ก็บอกฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้วจอร์จนายต้องคลานต่อไปเรื่อยๆ คลานต่อไปอย่าหยุดโปรดอย่าหันกลับมามองฉัน จงคลานต่อไปเร็วเข้าจอด หลายนาทีต่อมา พอจอร์จคลานมาถึงลูกกรงเหล็กที่อยู่สุดปลายทางท่อระบาย จอร์จเขาก็สามารถแทรกตัวผ่านช่องเหล็กออกไปได้ แต่พอหันกลับไปเจนนี่เธอก็ไม่โผล่ออกมา แต่ภายในเสี้ยววินาที เจนนี่ที่กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วก็พุ่งเข้ามางับใส่เสื้อของจอร์จจากด้านหลัง แต่จอร์จก็สามารถสลัดได้จนหลุดทำให้เขารอดตายมาได้แบบหวุดหวิดพอตั้งสติแล้วหันกลับไปมอง จอร์จเขาก็ทำได้เพียงแค่ยืนนิ่ง เขาทำได้เพียงยืนมองคนที่คอยช่วยตัวเองอย่างสุดตัว แต่บัดนี้คนคนนั้นก็จากไปแล้ว เจ้าเหลือก็แต่หญิงสาวที่มีแต่ร่างกาย แต่วิญญาณของเธอมันก็สูญสิ้นสลายหายไปตลอดกาล สุดท้ายในภาคที่ห้านี้ก็มีจอร์จเพียงคนเดียวเท่านั้นที่รอดตายมาได้ แล้วเรื่องราวของ Rec Five Quarantine Terminal ปิดเที่ยวบินสยองภาคที่ห้า ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ